ว่าว่าใส่
จ้าพี่น้อง กำลังคุยกันเคลียร์กันเสียจังไหน
ฝ้าแขน
เรียบ
บ่แม่นฝ้าฉาบเรียบคือในเฮียนเลย เป็นฝ้าแขนเป็นเป็นสีนั่นสีนี่
ว่างาม งามติ
เอาก็จักแล้ว ฝ้าหกสิบแม่นฝ้าที่บาท
เอาข้างนอกไปที่ไฟฟ้าดิ
ใส่ด้วย เพราะว่ามัน ใส่ฝ้าฉาบเรียบอายฝนมามันเข้าไปถือมันเสียนั่น ยามแก้ไขมันแก้ยาก ต้องฝ้าแขนครับมันมันอันถืออายฝนมันก็ แก้ได้ทีละแผ่นได้
ค่าแค้นยังไง
ฝ้าที่บ่าแขนหกสิบแขน
ป่าแขวนนะที่จะป่าหอยไหม
รถทางในเฮียน
แล้วก็ต่อต่อกันจังสิบ่
แม่นมันมันจะเป็นแผ่นอันนั้น
หรือว่าไม่เป็นแผ่นใหญ่บ่
แมนมันจะเป็นแผ่นอันนั้นมาเลย
บ่แล้วอันฝ้ารอบนอกมันมีอยู่
อันนี้เอาเสาออกมาอันตัวนี่
บ่ได้จับน้ำหลัง
ตึบตึบนี่นี่นี่
บ่ว่าแม่นอันนั้น
เออก็ดึงออกไปสี่เมตรมันก็ แต่เสามันสิขึ้นมาอยู่พี่ได้บัดไม่ให้มันเอียงออกไปจังซี่บ่
ก็ต้องเอียงอ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาซ้ำนี่
ฟานหลายเด้อย่านเขาบ่กินหลาย
บ่ต้องเอียงแล้ว มันก็จะได้ดึงสากจากตัวเฮียนไปเลย
แล้วเขาก็ยังได้พัดอยู่
ออกหอยพุ่น
ออกมาสี่เมตรนี้เป็นครัว
เฮ็ดข้นเนี่ยคือเป็นตะข้นเปรี้ยว
หืม
มันกินเยอะไปวะ
เดี๋ยวก็สิเอาน้ำใส่อีก มันหมอน้อยพอบ่แม่
มันเป็นผู้ใดมันนะอี
ใส่อันนั้นเฮา
จ่ายเงินเขาด้วยเหรอ
อะไรคะ พี่เหรอ
เย็ด มาคน อันนี้ให้แม่แม่ไว้จักบาทดูหยวดน้ำลายให้แม่กัน คุณนะเดือดปะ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  โอน
แม่เท้าให้ตีนมันเปื่อยก่อนนะ
อื้อหื
แล้ว
อ
แม่เช้ายังไม่เปื่อยก่อน
อื้อหือ หยวดน้ำลายแม่แม่ทางยูทูบก่อน เดี๋ยว กินหน่อย กินแน่ กินแน่ ของมัมกับแม่
โอ้โอ้โอ้เปิดโอ้มาเลย โอ้โอ้มันจะมันจะอยู่นะมัน
ยังไง ยังไงอู้อู้ยังไง
โอ้ยเอาบักม่วง
โอ้ยอีพ่อก็เอาตัวเน่าให้นะ
เออกำลังสิว่า
นี่ยัง
บักม่วงเน่าให้คน
ว่าจักแล้วกูเห็น
เอิ้นเอิ้นลูกอู้อู้อู้เลย เอาไปมองน้องอุ้ยนะ
ป่ะพี่น้อง แคทสิพาไปเบิ่งเพิ่นมาส่งของว่าสัตว์ส่งอีหยัง เดี๋ยวพี่น้องไปเอาน้องเคสกัน ส่งสร้างอีหยังคือว่าส่งหยัง
ตั้งปูนตั้งล่างน้ำ
โอ้ปุ่นกำลังน้ำ โอ้เพิ่นลงแล้วเหรอจ๊ะ โอ้คือบ่ไปเอาน้องมาเล่นน้ำแน่ นี่น้ำยา อ๋อล้างน้ำเอาไปทอดสิป่ะ
ล้างน้ำกับผ้าด้วย
โอ้ผ้าแล้วก็เสียบเลย
อันนี้เรียกอีหยังนี่
เลขแปดหรือเปล่า
เลขแปดป่ะครับนี่พ่อ
แปดแปดป่ะนะ
สองศูนย์
อืม แปดแปดครับ แปดแปดสี่แปด
รถใหญ่
สิบควายปะ
ๆนี่ต้องการเบิด
เต้นเลย
นี่นะหันซ้ายหันซ้าย
ไปเล่นกับน้องอย่าไปอย่าไปจับปูน ปูนจะกัดไปเล่นกับน้องไป จักบาทงบรอบนี้
สองพัน กว่า
สองพันกว่าพี่น้องล้างน้ำ
เออในป้าแน่
สามอันกับ ปูน อยู่ข้างหลังนี่แต่ ไอเปรี้ยวมีคนมาหา ไอเปรี้ยวจะหนีมาถามนี่ นี่ <laughs> เฮ้ยดู เฮ้ยนี่หนีบ่ผู้ใดอะ
โอ้ ปล่อย
โอ้มีอยู่มีอยู่
มีอยู่อะไร ถือว่า
จ่ายเงินแล้วจะไป
มาถามนี่เตี้ย แต่หน้าเขาพูดระเบิดลูกพี่
เจ้าคือหูจักว่าเงินเดือนอสมออกเลย
มามามาเอาเร็ว
เดี๋ยวกูมาบริการไหม
แต่น้อยสิบ่มีให้จ่ายบ่มีจ่ายได้หิเปล่าเปล่าได้
ไอ้เปรียบมันเหลืออยู่เงินเดือนสมมตินั่นแหละ มันเป็นจังไหนของเบิ่งกันอ่ะ
อาจจะเอาแนวเค็มให้เขากินแนว
บ่ได้เป็นน้ำเข้มปะโทหนึ่งอ่ะ
บ่ ว่า
เธอหมาอยู่ในวัดคืออะไรเนี่ย
เออก็ว่าสิบอกคือบ่หาบามากินอยู่
เอา
มาเลี้ยงมาเลี้ยง
กินอยู่ป่ะ
เอามาเลี้ยงวะ
มาเลี้ยง จังได๋คือบ่ค่อยเฮ็ดหลาย
ว่าเห็นไหมแต่คนเที่ยวมากถูกถือจนจ้าคน เออ จนไม่ยังไรค่ะคนนี้
บ่เห็นไปเที่ยวไปบ้านเราตุ๊บ
ว้า
คือมาดูแท้ยายอันนี้บ่
ไม่ต้องคนแล้วก็เห็นเจ้า
เอาโทรหา
เออมาดูแท้
อย่างนี้จะบอก
ขันมาดูไรเมียเจ้ากับสิห้าข่อย
อย่างนี้จะบอกลูกพี่เอาโทรหาเจ้าว่าจะให้โอนให้เจ้าสิมาเอาเอง
บ่เอาโทรจะอยู่มื้อเช้านี่มันวันไม่เคยรับโทรศัพท์ เอามาตายบ่โทรศัพท์คือบ่รับ
โอโอเห็นนะ
บ่หยังบ่รู้ว่าน้องไอ้ผู้ไปจ้ะจ้ะ
ใจเย็น
อันนั้นคือจังอัน ลูกนานี่บ่
อืม
โอ้คนเราไปเห็นเขาจะเครือ
มือทรงแม่ไปหัว
บ่
ไปที่น้ำข้าวปุ้นแม่ลูกพี่
เฮ็ดละไก่เฮ็ดดีๆนะเธอเอ้ยว่ามันเฮ็ดละไก่มันโยดอีก
น้ำเอาไปเนาะอันนั้น
แมนบ่แมนดอกเป็นมุ้งเลยเฮ็ดบ่แมน
ได้จำเป็นเนาะ
เบิดแล้วก็สิมาบริการอีกได้บัดนี้
เอาแนวมาไงมาเด้อลูกพี่เด้อ
พวกของว่างนี่ล่ะเอามันก็ก็มีแต่ปลาทู บ่แม่นปลาทูเค็มนะปลาทูหนึ่ง
เออเออเอาอยู่เพราะว่าพวกไปกินดีดีกว่าทุน
ค่ะ
ปลาหมึกมีอยู่บ่ปลาหมึก
ปลาหมึกก็มีคุณเค็มก็มี
เธอ
เส้นได้อยู่บ่
บ่แม่นดอกเธอก็ได้
บอกผู้เขาผลิตนะว่าจะใส่เกลือหลายมันเค็มกว่าผู้
นี่บ่
ฮะ
หนึ่งก็ได้กินกับว่าได้
เส้นได้อยู่บ่
บ่แม่ เซ็นอายุ
เซ็นได้อยู่
จักที่หามือจังจ่ายนี่จังซี่นะเออ
เออได้ได้เออ
เอาปลาหมึกไอ้ไอ้ถุงหนึงเด้อกับปลาปลาทูขายจังได
เออ ถุงละร้อยขอขายถุงละร้อยสุดละร้อยเออ
ปลาทูปลาทู
ซับซับตัวร้อย
เออ ปลาหมึกอันถุงหนึงปลาทูถุงหนึงเอาไว้
โอเคคันไว้ปลาทูเข้มเก่าอย่างอื่นเนาะ
เออ
อืม
ปลาทูเค็มหรือปลาทูหอม
สามมือสี่มือก็บ่เป็นหยังดอกเอาไว้กับน้องข่อยก็ได้ข่อยบ่ได้มาเอาไว้กับหน้านี่ก็ได้
เอาเอา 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 เอาเอากุเจียงก็ได้กับปลาหมึกกุเจียงกับปลาหมึก
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะเข้ามานี่ล่ะข่อยเมื่อนี่ซะก่อนข่อยไปเกี่ยมมันซะก่อน สามสี่มือบ่คันข่อยบ่เข้ามาเอาฝากไว้กับหน้านี่ก็ได้
อืม
แล้วก็เห็นงานอยู่
เออ เฮ้ยข่อยยังมักคือหยังเนี่ยข่อยยังอยากให้เธอละหาทงพุ่น
จ้างว่า
นี่ให้มีงานเฮ็ดติ
เออ
ไปเอิ้นจะกบแน่ล่ะ
โอ้ย
สำหรับพี่น้องสคริปต์ที่ฟังและซื้อคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า